เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเรา Channel StepPLAY นะครับ แล้วก็อยู่ในเกมมือถือ League of Legends Wild Rift นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมแนว MOBA ที่เรียกได้ว่าโด่งดังมาก่อนบน พี ซี ออนไลน์นะครับ แล้วก็คราวนี้มาอยู่บนรูปแบบบนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว ไอ ดี ที่ผมเอามาเล่นเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่เอามาได้ยังไงนะครับ คืออันนี้เนี่ยต้องขอบคุณน้องเต้าหู้คุงด้วยนะครับ ที่ให้ผมเนี่ยได้หยิบยืม ไอ ดี มาเพื่อทำการรีวิวทดสอบเกมนี้เกมนี้นะครับอ่าสำหรับเกม League of Legends ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของอ่า CBT Closed Beta อยู่นะครับ ซึ่งคนที่ได้เข้าร่วมทดสอบเนี่ยก็จะเป็นคนที่โชคดีนะครับ เพราะว่าทาง Official เนี่ยเขาทำการสุ่มนะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปร่วมเล่นนะครับมาดูกันที่ Hero Champion ก่อนครับ เกมนี้ใช้ชื่อว่า Champion นะครับ นี่ก็เยอะแยะมากมายเลยนะนะครับ แบ่งเป็นสายๆนะครับ ว่ามีสายอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆผมเพิ่งเริ่มเล่นไปแค่สองเกมเองนะครับ อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรมากนะครับ ก็เรียกว่าอันนี้เป็น gameplay ไปก่อน เดี๋ยวผมไปเก็บข้อมูลไปเล่นกันแล้ว เดี๋ยวทำไกด์ออกมาแน่นอนนะครับ ก็รอชมกันได้นะฮะ โอเค อันนี้เป็นแบบเล่นกับคนอื่นนะฮะ มาเลย ฟึบ โอ้ยโดยผมจะเล่นนี่ก็จะเป็นเอ่อ Miss Fortune แล้วกันนะครับ
Fortune doesn't favor fools.
ภาพแล้วก็ detail ตัวละครนี้ค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะครับ สวยเลยแหละ เดี๋ยวไปดูในภาพในเกมนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ สวยมากจริงนะครับ คือตอนแรกผมก็คิดว่าภาพในเกมมันก็ดูแบบงั้นๆนะ เพราะว่าตอนแรกดูจาก trailer มันก็ดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าพอหลังจากมาสัมผัสเล่นจริงๆแล้วแบบบอกเลยว่าโอ้โหแม่งภาพแม่งโคตรสวยนะครับนี่ครับ มาครับ โอ้โห คือลองดู detail ก่อนนะครับ ลองดู detail ก่อน บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ สวยมากนะฮะ โดยตัวเกมเนี่ยสามารถจะปรับมุมกล้องแบบนี้ได้ด้วยนะ เนี่ย สามารถเซตได้จากตั้งค่านะครับ นี่ เพราะว่ามันมัน work มากเลยเห็นปะ
Set sail!
พอเซตอย่างนี้แล้วตัวละครเราก็อยู่ริมๆตรงนี้นะครับ ทำให้เรามองเห็นแบบว่ามุมมองของ map เนี่ยได้ไกลขึ้นนะครับ กว้างขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมว่ามัน work มากมาครับ พร้อม
How do you like my
เปิดเข้าไปก่อน โอ้ไม่โดนโอ้ยโอ้ยมากับอืมโซน่างั้นเหรอเอ้ยยอเพราะว่าพัวตายแต่ตายไหมอืมแรงแรงเอายิงเราเนี่ยยิงแรง
First blood.
ตายซะเออเรียบร้อย
Enemy slain.
เอ้ยไม่ได้ first เสียดาย
You have slain an enemy.
อีกตัวไม่ได้นะครับเซ็งเลย warp มาฆ่านะครับนี่
You have slain an enemy.
อู้ เอาเรื่องเว้ยเราเนี่ย อืม skill ก็เป็น skill หนึ่งนะครับ เน้น skill หนึ่งนำ
Not a problem.
อึ๊บอึ๊บธรรมดาครับ ช่วงเล่นแรกๆอย่างนี้คือคนก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นกันเยอะนะอึ๊บ
The fun begins.
ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> แต่สายที่ว่าผมเล่น Miss Fortune มาบ่อยอึ๊บ โอ้ยเอ้ยเอ้ยออกมาดิเพื่อนใจเย็น เออเออเรียบร้อยหน้าหงาย อีกตัวอีกทีเดียว ซุ่มอ่าเย็ดเคโหดสัตว์รัสเซีย เพื่อน <laughs> เออ
Not a problem.
อือหือ ตอนนี้การเงินเราไป สองพันหกร้อย นะครับสุดยอดผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีหลายคนเนี่ยถามว่าเฮ้ยมันสู้กับบอทหรือเปล่านะบอกเลยว่าไม่บอทนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งจะแพ้มานะเล่นจริงแล้วแพ้มานะครับแบบแพ้ยับเลยนะ <laughs> นะฮะเพราะนั้นก็ไม่น่าจะบอทหรอกนะครับเพราะว่าก่อนที่ไอดีจะมาที่ผมนี่น้องเขาก็เล่นไปก่อนแล้วนะครับก็น่าจะเจอคนแล้วแหละ แล้วตรงนี้ก็ปักไว้ตรงนี้นะครับ อืม ไว้ดูว่าจะมีใครแอบมาเข้าดงหญ้าหรือเปล่า
Step two. I always shoot first.
อ๊อบโอ๊ะ ไม่รู้ท่าอะไรนะครับอันนี้
Ally slain.
โอ้ อึสโอ
Don't get cocky.
อืมโดนอืมโอ้ยโซน่ามาช่วย อึส อ่า อึสตุ้ม โดนซะ เรียบร้อย double kill
You are unstoppable. Double kill.
คือแบบด้วยตัวเกมมันเดินช้าไงพอมันเดินช้าปุ๊บอะมันก็เวลาโดน
You are dominating.
skill อัดกว้างอะมันก็เอาถอยออกยากนะครับนอกจาก blink บางทีเราเจอ skill ที่ล็อกทำให้ blink ไม่ได้ก็ซวยไปนะครับ โอ้โห เอ้า โอ้ยอ้าย
Not a problem. I always shoot first.
โอ้ยเจ็บ มาฮิวมาฮิวด้วยกันเออ
Ally slain.
โอ้โหเพื่อนแบบโหดสัตว์มาก
You are godlike.
โอ้โหยิงโคตรแรงเรานะ อัดทีหน้าหงายเลย ตายซะ อื
Double kill.
มอย่างแรงครับบอกเลย
You are legendary.
โหสุดยอด
The fun begins.
เราฆ่าแปดเหรอเนี่ย อืมโอเคให้เพื่อนจัดการไปเราวาร์ปกลับไปซื้อของนะครับที่บ้าน
I like that.
เฮ้ยสกอร์ทีมเรามันโหดขนาดนี้เหรอเนี่ยฮะ เพิ่มระยะโจมตี แล้วก็เพิ่ม critical โอเค
Enemy slain.
Set sail!
ส่วนรองเท้าไว้ก่อนก็ได้ ผมว่ายิงครั้งนี้คือน่ายิงทีไส้แตกกันครับฝั่งศัตรูเนี่ย คือแบบแบบบางๆเลยแป๊บเดียวคือแบบฆ่าได้แน่ๆดูของผมอัดมาแล้วนะ
Not a problem.
พวกพวกพวก ไม่มีใครออกของไงวะ
You're legendary. Double kill.
เออเรียบร้อยมันชิ่งแมงหลังนะอันนี้
You're legendary.
<laughs> อะไรเนี่ย
Don't get cocky.
โอ้ยจะแตกแล้ว อึบแตกเลยเอาแตกเลย
Fun begins.
บ้าเอ้ย
First turret destroyed.
เออโอ้ยใจร้อนไปหน่อย จะตายเพราะเลือดไม่มีนะครับ เพื่อนมีฮิวไหมเพื่อนมีฮิวไหมฮัลโหล
Not a problem.
มีฮิวเปล่า อ๋อเฮ้ย นี่มัน
I always shoot first.
อึ๊บ เป็นแบบที่ฮิวนะครับ โอ้ย
Step two.
ขวง่วง
You're legendary.
ตายทีเดียว
Go.
พวก อือหื
Double kill.
ออย่างแรง
You're legendary.
เราก็มาฆ่าเลนเดียวเนี่ย
Not a problem.
โอ้
Killing spree.
Fun begins.
อือหืออือหืออือ หือ
The Rift Herald has spawned.
เอาเพื่อนเรามันไล่เข้าไปขนาดนั้นเลยวะเนี่ย
Ally slain.
อือหือ
Sail.
โอ้ โอ้ย
You're legendary.
โอ้
Not a problem.
อืม เซ็งมากนะครับฆ่าไม่ได้ คือเมื่อกี้ผมพลาดไปหน่อยนะ คือแบบมั่วไงเมื่อกี้ คือจังหวะเมื่อกี้มั่วไง <laughs> ดันมั่วเองนะครับเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยได้ของใหม่มาแล้ว
Sail.
คราวนี้นะมึง เลนกลางก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
Don't get cocky. Guns blazing.
You're legendary.
พั่ว อืม
Enemy slain.
อืม อืม อืม
The
เอาแตกเลยก็ได้เนี่ย
Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
เรียบร้อย
You're legendary. Enemy slain.
เราจะไล่ทุกเลนนะครับอันนี้ <laughs> Let's go
I always shoot first.
เวแล้ว โอ้ย ดูเหมือนจะเป็นตัวโหดวะเนี่ย โอ้เจ็บ โอ้โห ดูมัน มันกลับเขาเล่นทีมันฮิวเต็มเลย
The fun begins.
Bottom turret is under attack.
อือหือ อ้าว อ๋อเขากดยอมแพ้นะครับ โอเค
Victory!
อ่าเยเต้นะครับ โห เกมนี้คือเราน่าจะเป็น เอ็ม วี พี บอกเนี้ย คือฆ่าเยอะมากนะครับเนี่ย ผมไม่เคยเล่นได้ฆ่าขนาดนี้มาก่อน เอ็ม วี พี จริงด้วย คือนี่เป็นเกมแรกที่ผมฆ่าได้เยอะขนาดนี้ <laughs> โอ้ สุดยอดนะครับ แล้วเป็น เป็นเกมที่อัดคลิปด้วยนะ เลยเท่ไปเลยนะ จะไม่ตายด้วย โอ้โห ฆ่าสิบห้า บ้าเอ้ย อือหือ โอเค สำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็มี gameplay การเล่นประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่า closed beta ก็จะสิ้นสุดลงประมาณช่วงเดือนต้นเดือนตุลานะ จากข่าวจากหน้าเพจของทาง Official นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคอนเทนต์ทำไกด์เกมนี้ออกมาให้ได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม